โอ้ วันนี้ จะพาช่างเหลามาทำการ อุดฟันครับ เจ้าฟ้าใสฟันผุดู โอ้ย ไปหมดแล้วนี่ ต้องกดนะเราเนาะ กดแล้วก็เชื่อมไว้ อู้ฝั่งนี้ไปเยอะเลยว่ะดู เนี่ย อันนี้อ้าเลยอ่ะ โอ้โหดูอ่ะ ต้องปาดตรงนี้ออก เป็นมานานแล้วแหละดูไปแล้วสภาพนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี้ซื้อโตเข้ามาครับ มันน่าจะเป็นมากับเขาแล้วล่ะเนี่ย ดูรอยแล้วมันจะหลุดตั้งนานแล้ว แต่ยังดีนะที่อยู่แค่นี้นะ ถ้ามันฉีกไปหมดนี่เรียบร้อยเลยนะนี่ นี่ถึงนี่แล้วนี่ ต้องปาดตรงนี้ออกครับปาดออก แล้วก็กด แล้วก็เชื่อมไล่เชื่อม L55 ถึงจะอยู่ โอ้ดีนะที่เห็นก่อนนี่ ไม่งั้นนี่บอกเลยว่าเสียเลยเสียศูนย์ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เลยอ่ะ เนี่ย ต้องเปลี่ยนเหล็กพื้นเหงือกนี้ใหม่เลยอ่ะ โอ้ ยังแก้ได้ครับตัวนี้ ถ้าฝืนใช้ไป นี่ ปืดเปิงมาเลยแหละ ทั้งแถบเลย ติดเครื่องแล้ว เดี๋ยวเอาไปเชื่อมอยู่ บ้าน ตะกล้วยครับ อยู่นี่เชื่อมไม่ได้หรอกไฟบ้านเล็กมากเลย บอก ไม่ยอมแปรงฟันมันก็อย่างนี้แหละ ฮะ ไม่ยอมแปรงฟันฟันผุ เดี๋ยวขยับเทรลเลอร์ก่อน ให้เราขับไม่ได้เรายังไม่รู้ตำแหน่งเกียร์ครับ เดี๋ยวเกียร์ค้างอียุ่งเลย โอ้ตัดอ้อยซะโล่งเลย อ้าว ให้ขับมาทางนี้ ลงมาเหยียบเบรกเฉยเลยเรา ไอโก้ ขึ้นรถ ตัวปวดเลยนะมึง ไป สมกันมากครับคู่นี้ครับ เจ้าฟ้าใสกับเจ้าโปรเฟีย อย่างเราเทเลอร์คันนี้ นี่เดินขึ้นเลยเดินขึ้นเลย นี่ มีลั่นครับ เอง อีก โอ้ วนไปเลย ถอยไปนิดหน่อย พอ โอเค ไป คู่นี้ ปล่อยเท่าไหร่ดีวะ เฮ้ยแต่มันเข้ากันดีมากเลยนะสวยงามนะ เนี่ยได้คู่นี้ไปทำมาหากินสบายเลยครับ สักล้านกว่า มีใครสนใจไหม1.5 ล้าน 1.5 ล้านพร้อมเทรลเลอร์ครับจัดไป 1.5 ล้านพร้อมเทรลเลอร์ พร้อมหากินได้เลยครับได้คู่นี้ไปนี่สบายๆเลย โอ้ไอ้กูนี่มัน วิ่งเหมือนบ้านเจ้าของเลยฮะนี่ ไป <laughs> นี่ค่ะ นี่ไรนี่ บ้านไหน บ่ ต้องเอาไปเชื่อม บ้านตะกล้วยครับ ใช้แก๊สด้วยโอ้ยผมก็ไม่ได้เอาแก๊สมามัน ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ ก็เลยไม่ได้เอาแก๊สมาเลยตอนแรกคิดว่าจะมาเชื่อมเฉยๆนะ พอล้างดินออกแล้วโอ้โหสภาพ ไม่ได้เลยครับดูไม่ได้เลยต้องใช้แก๊สเป่าอ่ะ สภาพแบบนี้ ถามว่าเชื่อมไหมไม่เชื่อมได้ครับแต่ว่า มันไม่เต็มร้อยแน่นอนแบบนี้ เอาย้ายไป บ้าน ตะกล้วยก่อน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้จะพาไปหาอาจารย์ชูด้วย bye bye ครับ bye bye ต้องทำครับไม่ทำไม่ได้นะปล่อยไปไม่ได้นะใช้งานนี้ไปขุดต่อเลยเรียบร้อยเลยนะ เสียศูนย์เลยต้องซื้ออันนั้นมาใหม่อ่ะ หมดเยอะกว่านี้ <laughs> เย้ครับบ๊ายบายครับผม